สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking4524 ครัวแม่บ้านต่างแดนแต่หัวใจไม่เคยขาดอาหารไทยค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำเมนูสามชั้นกันนะคะ วันนี้เราจะมาทำสามชั้นแดดเดียวสูตรน้ำปลาค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรานะคะ วัตถุดิบก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้หมู3ชั้นนะคะ ประมาณ 1 กิโลกรัมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และน้ำมันพืชค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเรามาหั่นเนื้อหมูกันก่อนนะคะ ความหนาประมาณ 5 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นขนาดนี้กำลังดีนะคะ เวลาทอดออกมาเนี่ยจะไม่เล็กเกินไปค่ะ หลังจากหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องปรุงค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ ประมาณ 3 ช้อนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อน และน้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ จากนั้นเราก็นำไปใส่ในเนื้อหมูเลยค่ะ เสร็จแล้วเทลงในเนื้อหมูนะคะ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ แล้วนำไปพักเก็บเอาไว้อีก 15 นาทีถึงได้นำมาตากแดดนะคะ สูตรนี้จะไม่เค็มมากนะคะ ถ้าใครชอบความเค็มเนี่ยสามารถเก็บให้นานขึ้นได้สักประมาณ 30 นาทีก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเรานำมาตากแดดนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ความแรงของแดดนะคะ ช่วงเวลาที่ตากแดดนะคะ อย่าลืมกลับด้านด้วยนะคะ หลังจากตากแดดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำมาทอดได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบอบนะคะ ก็นำไปอบได้นะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกรอบทั้งสองด้านก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆและเครื่องปรุงก็น้อยด้วยค่ะ คอสามชั้นต้องไม่พลาดเลยนะคะ เมนูนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mama Cooking ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ